โอเค กลับมาอีกแล้ว อะไรวะนั่น อะอะไร อะไรวะนะ สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้าง อืม จะขอหยิบของอยู่ เอ้ยใจเย็นเออ เอ้ย อยู่อยู่เออ เออ น่าจะตายนะ อืม ทำแลบ โอเค ถึงแล้ว ไม่มีอะไรเลย โอเค หวังว่าจะมีอะไรนะ โอ้ลืมปืน สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้ มี มีใครอีกไหม มี ยิงยิงไม่โดนวะ อุ๊ ที่เป็นสีรถ ใช่ไงวะ เออ เหมือนจะไม่ work แฮะ โอเค อย่างน้อยก็มีปืนอยู่นะ เอาไม่ออกวะ ออกมาดิ จะเอาออกยังไงนะ จะ จะเอาออก เออ เออ มันต้องแบบนี้ โอ้ พายุทราย โอเค จะขึ้นได้ไหม ไม่ได้ น่าจะ work นะ ขึ้นไปดิ เออ แม่งไม่มีอะไรเลย ไปต่อดีกว่า อ้าว อะไรวะ น้ำมันหมดเหรอ ยับ น้ำมันหมด โอเค ต้องวิ่งไปจนกว่าจะเจอน้ำมัน นานมากแน่ เฮ้ย ใช่ปะ อะไรอันนี้ เฮ้ย ชิบหายละ พายุทราย กลับไป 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 อย่าเพิ่งตาย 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 โอ้ เกือบตายอ่ะ ตายแล้วจะหิวตายแล้ว กูจะตายแล้ว บ้านหายไปไหนหมด เอ้ยเอ้ยนั่นไงบ้าน ไปเร็วๆเดินเร็วๆกูจะตายแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเค ครั้งนี้กูไม่ใช้รถแล้ว กูใช้ประตู อ่า บ้านหลังแรกของเรา ผมใช้ประตูบังมันได้ไหมเอ้ยมันเดินได้ มันเดินเพื่อเพื่อเพื่อขวานมันทำ damage ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไหมตาย ตาย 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 ตายตาย เออ โอเค เพื่อนออกมาข้างนอกหน่อย อืม อย่างนั้นแหละ เออเขาจะหยิบของบางอย่าง อืม อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย ไม่ได้เว้ย อู้ ลงรถอีกแล้ว อุ้ย สอง สองถ้วยละ เออ อยู่นิ่งๆนะ เออ แค่จะหยิบโดนัทตรงนี้ โอเค บาย โอ้โอ โอเค เพื่อนใจเย็นๆนะ ข้าจะมาหลบพายุทราย เออ อืม เออ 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 แบบ แบบไปไหนวะนั่น เบื่อว่ะ ลองยิงเลยเลยว่า มันจะไประเบิดที่ไหน ไม่ระเบิด เยี่ยม โอเค แล้วนี่คือที่ที่เราตาย part ที่แล้ว อืม อู้ checkpoint ahead สวัสดีเพื่อน เป็นเพื่อนกันไหม ไม่ โอเค อู้ โบสถ์โอเค ขอดูหน่อย เอ้ยเอ้ยไปไหนวะ มีขนมปังแล้ว <gasps> มีเครื่องยนต์ลำไพเออ เดี๋ยวขอหยิบมาดูแป๊บหนึ่งนะ เออ เราใจเย็นนะ เออ แค่ อืม นี่นะครับ คือ คือเครื่องยนต์แวมไพร์ เออ กูจะโดนไล่ไหมนะ เออ นั่นไง มาแล้ว โอเค เหมือนประตูจะไม่ใช้เครื่องยนต์นะ เพราะฉะนั้น เออ เราก็ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์แวมไพร์ โอ้โอ โอเค ขอดูด้วยนะว่า ข้างในมีอะไร เออ อยู่ข้างนอกมัน <gasps> เอ๊ะหนึ่งสองสามอืมมีอีกไหมเออ เอ เค สามอัน ได้ไงวะ โอเค แล้วที่นี้ก็คือที่ที่ผมต้องการพยายามจะหาอยู่เอิมโอเค เออ มีอะไรบ้าง อืม อืม มีเครื่องยนต์ดีเซล มีแก๊ส อืม มีดีเซลกับน้ำมัน แล้วก็น้ำเพียบเลยแต่ ประตูไม่ใช้อะไรสักอย่างตรงนี้เลยเออไปดีกว่า โอ้โอโอเค ผมหิว เดี๋ยวแวะหาอาหารกันสวัสดีเพื่อนใจเย็นนะ เออเปิดประตู เปิดประตู ปิดปิดปิดประตู เออ โอเค มีกระเทียมที่เราใช้ฆ่าแวมไพร์ได้ เออ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า โอเค ไปกันต่อ ผมไปผิดทาง กูไม่เล่นใหม่แล้ว เออ like and subscribe bye.